สวัสดีค่ะ พบกับอุ๋มอิ๋มแอนด์แฮปปี้เวอร์ มื้อนี้ใจไม่ถึงอย่าดูนะคะ ใจไม่ถึงอย่าดู ฮ้อนแห้งค่ะ มีวิธีคลายร้อนแบบใดบอกนางอิ๋มนะคะ มื้อนี้ฮ้อนแห้งอีหลี จนต้องได้แช่อยู่ในน้ำเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ภาพพื้นหลังเฮานี่นะคะ คิดว่าเป็นน้ำทะเลก็แล้วกัน อยู่ตรงหน้านี่ก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอิหยังวะ บรรยากาศอยู่ท้องทะเลก็แล้วกันค่ะ ไม่มีน้ำมะพร้าวค่ะ มีแต่ชามะนาว จิบคลายร้อนเลยค่ะ อืม ซอยขึ้นมาหลายค่ะ สดชื่น อืม เยี่ยมมากเลยค่ะ หัวหลาย อ่าง อ่างอาบน้ำนี่ก็บ่คือไผนะคะบ่จำเป็นต้องคือไผค่ะ มีแบบใดเฮาก็ใส่จั่งซั้นค่ะ ถ้าจะเอาแบบเป็นห่วงยางเดี๋ยวมันจะแตกนะคะนางอิ๋มก็จะใส่แบบคงทนค่ะ หาได้แถวแถวหม่องสมปูนค่ะ <laughs> โอ้ย ฮ้อนแฮงพี่น้อง ฮ้อนอีหลี แช่อยู่ในนี่ล่ะ อืม สุดยอดอีหลี สบายขึ้นมาเลยกว่าเก่า พี่น้องมีวิธีคลายร้อนแบบใดนะคะนางอิ๋มจะแช่อยู่ในนี่ล่ะ ฮ้อน <laughs> ไม่ว่า สามีนำหาค่ะ นำหาอิ๋มนางอิ๋มมาหลีอยู่ในห้องน้ำเลยฮ้อน แปลวแปลวน้ำให้แพะให้งัวกินล่ะค่ะก็จะขอกับมาแช่อยู่ในน้ำนี่ล่ะ ฮ้อน อืม ใจไม่ถึงอย่าดูนะคะ เพราะว่าไม่มีใครทำอย่างนี้นะคะ ถ้ามันไม่ร้อนจริงๆนะคะ อยากไปเล่นน้ำอยู่ค่ะ แต่กะบ่ มีเงินไปเที่ยวทะเลาะทะเลดอก เล่นอยู่ในเฮือนอยู่ในบ้านเจ้าของเนี่ยค่ะ เย็นคือกัน <laughs> หวานแฮง เออ ฟิน มีวิธีหยังที่คลายร้อน เม้นบอกได้เลยนะคะ มีวิธีไหนคลายร้อน บอกน้องอิ๋มนำแน่ เฮ้ย มีน้ำตกนำเลยค่ะ น้ำตกก็สิมาได้บัดปึ๊บ แวบ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตก อันนี้เป็นน้ำทะเล อันนี้เป็นน้ำตก โอ้ มีเสียงน้ำตกพร้อม ว้าว ในบรรยากาศ สุดยอด ลุกได้ มันฮ้อน อยู่แต่ในพัดลมหลายก็เหนียวโต แช่อยู่เนี่ยค่ะ ประมาณจะข้าวก็จะอาบน้ำแล้วก็ ทาแป้งเย็นก็จะสบายกว่าเก่าอยู่ดอก ฮ้อนแฮง เสียงน้ำตกก็มีนะคะ บ่แม่นเสียงอิหยังเด้อ <laughs> โอ้ โอ้ย โอ้ย สุดยอด ไข้กว่าเก่าอะค่ะ สบายตัวขึ้นมาแน่ล่ะ หอนได้สิเป็นแนวอื่นตัว โอเคค่ะสำหรับ คลิปวิธีคลายร้อนของนางอิมกะเนี่ยค่ะแช่น้ำขั้นร้อนดีๆนางอิมจะแช่น้ำแล้วก็หาน้ำหวานเย็นๆมากิน เราก็จะอาบน้ำทาแป้งเย็นค่ะแค่นี้ก็จะคลายร้อนได้หลายแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ใจไม่ถึงอย่าดูนะคะลอกเลียนแบบได้นะคะสำหรับอ่างอาบน้ำนะคะ เราก็หา วัดเขาเอ่ยยังวะเอ่อ อุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านนี่ค่ะ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องเลิศรู้ยังค่ะถ้ามียังเขาก็เอามาใส่ยังสั่นแหละแค่มันคลายร้อนได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นางยิ้มกะขอโตแช่น้ำต่อแล้วก็จะอาบน้ำให้เสร็จนะคะแล้วก็จะไปทาแป้งเย็นแล้วก็จะพักผ่อนอยู่ในบ้านละค่ะ คลายร้อนเสร็จแล้วสดชื่นขึ้นเยอะเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเย็นขึ้นหลายแล้ว